สายพานหนึ่ง
ง่ายง่าย
ส่งไปยังอีกสายพานหนึ่ง
ไม่ทำแล้วไม่ฟังไม่ทำแล้ว
โอเคไหมครับ
เครื่องห้างเครื่องห้าง
เมื่อสักครู่ไงกลุ่ม B ใช่ไหมครับเขียนแค่นี้ยังไม่ยากใช่ไหมครับไปเจอใช่ไหมครับ เราใช้ประสบการณ์นะครับเรียนรู้อย่างน้อยก็เป็นปี2 ปีนะครับอันนี้คือเราแค่ให้รู้จักว่ามันคืออะไรทำงานยังไงก่อนนะครับ
แล้วเครื่องพังแล้ว
ก็คือในอนาคตเนี่ย
ผมไม่ได้ยึดตัวละนั่ง
แรงงานมนุษย์เนี่ยอาจจะถูกทดแทนด้วยแรงงานของเครื่องจักรจำนวนเยอะ หนึ่งก็คือเครื่องจักรเนี่ยมันไม่มีเวลาหยุดพัก แล้วก็ทำงานได้ตลอดเวลาตามคำสั่งถูกไหมครับนี่พอมันถึงเวลาก็จะลงมาวาง
S4S5 ซื้อไป ซื้อ S4S5
ไม่ใช่ครับ
ซื้อไปสาม
นี่คือลองเริ่มโปรแกรม
ไหนหาตัวนะ
นี่คือเยอะมาก
ขึ้นจะลงไป อุ้ยไม่เคยจำอะไรเลย
จับ